สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ตามคำพูดที่ผมได้แจ้งไว้นะว่าจะมีอีกคันหนึ่งมาแนะนำนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota นะครับ Revo นะครับ เป็นสีเทานะ เป็นปี 15 เช่นกันนะครับ เหมือนคันที่แล้วนะครับ แต่คันนี้เป็นเครื่อง 2.4J นะครับ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้ เสนอขายอยู่ในราคานะครับ 499,000 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม คันที่แล้วว่าคุ้มแล้วคันนี้คุ้มกว่านะครับ ของแต่งล้นๆนะครับ คันนี้ เป็นเครื่อง <coughs> 2.4J นะครับ เป็นระบบเกียร์แมนนวลนะครับ สีเทานะครับ 4 ประตูนะครับ ปี 2015 นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้าแล้วกัน ผมให้ดูเอียงๆนะ จะได้เห็นนะ ผมบอกเลยว่าของล้นๆนะคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ พร้อมไฟ LED และไฟเลี้ยวไฟหรี่ฝั่งด้านในนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ดูนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ โคมแท้เดิมโรงงานไม่มีแตกร้าวนะครับ ไฟแท้นะครับ ไฟเดิมเบิกศูนย์นะครับ สภาพมือหนึ่งผมบอกเลยใครหาอยู่คันนี้นะครับ สุดคุ้มเลย 499,000 นะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมแบบเงาแล้วก็แบบด้านนะครับ มี 3 เส้นนะครับ พร้อมโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงฝากระโปรงก็จะมีคิ้วโครเมียมเพิ่มความดุดันนะครับ ให้สวยหรูยิ่งขึ้นนะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นโครเมียมสลับสีดำนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ท่านใดสนใจออกรถนะครับ 0626407776 นะครับ เน็ตเพชรยนต์นะครับ รถมีเยอะมากๆ ผมบอกเลย ตอนนี้มีรถ 4 ประตูเข้ามาเยอะมากๆนะครับ สำหรับวีโก้หรือ Revo นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอพี่ใหญ่ก่อนนะครับ Revo หน้าหล่อนะครับ ปี 2015 นะครับ ที่บอกว่าคันนี้ของแต่งล้นๆนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กใหม่นะครับ ขอบประตูใหม่นะครับ ชายบันไดนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายเป็นแบบออฟโรดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคันนี้นะ เสนอขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาท ลูกค้าดูนะครับ ของแต่งครบจริงๆนะครับ เป็นยางของโยโกนะครับ เป็นยางโยโกปี 2018 นะครับ จานเบรกเหลือๆ แม็กสวยๆ ดอกยางเหลือๆแบบนี้นะครับ ครบๆเลยนะครับ ใครชอบนะครับ สายลุยนะครับ ผมบอกเลยว่ารีบเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะ เดี๋ยวดูด้านใน จะเห็นไหม นี่นะครับ มีการทำโช้คมาใหม่นะครับ ผมบอกเลย รถคันนี้ซื้อไปขับหล่อๆ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ มีการทำโช้คมาใหม่นะครับ ทั้ง 4 ต้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ครอบด้วยโครเมียมมีไฟเลี้ยวฝังมานะครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ ชายบันไดแท้ศูนย์โรงงานนะครับคันนี้ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยสีเทานะครับ ราคาเพียง 499,000 นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ถ้าใครอยากออกรถนะ สอบถามผมได้เลยนะครับ ผมดันทุกเคสจริง ๆนะครับ ลูกค้าผมเยอะนะครับ จะต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ คันนี้เป็นดีเซลนะครับ 2.7 เอ้ย 2.4J นะครับ ดูนะครับ ยางโยโกฮัมม่านะครับ แม็กสวยๆ ดอกยางเหลือๆนะครับ สายลุยนะครับ สุดคุ้มจริงๆนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual ของ Toyota เนี่ยก็เข้าง่ายนะ ช่วงเกียร์มันสั้นนะครับ สับนิดนึงก็เข้าแล้วครับ ผมดูนะครับ ผมบอกแล้วว่าคันนี้ของแต่งคุ้มๆนะครับ 490,000นะ ดูนะครับ สีเทานะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานโลโก้อยู่ครบนะครับ ตัวมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับกันชนแค่ชุดนี้ ก็หลายตังค์ละเรียนตรงๆนะครับ คันนี้เป็นแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ เป็นกันชนดำนะครับ เป็นเหล็กจริง ๆนะครับ เหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับ เอาไว้ลากเรือลากสปีดโบ๊ทนะครับ หรือจะลาก เป็นรถบ้านก็ได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ สุดๆ คันนี้นะแค่กันชนก็ หลายตังค์ละอ่ะพูดตรงๆนะครับ นี่นะครับ มียี่ห้อของเขาอยู่นะครับ ช้างสยาม NK นะครับ หลายๆใครหลายคนที่เล่นออฟโรดน่าจะรู้นะครับ ว่าเป็นแบรนด์จากที่ไหนนะครับ ดูนะครับ ตัวลากอันนี้ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห สุดๆ คุ้มมากๆนะครับ ตัวโช้คด้านล่างก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นคนละสีเห็นไหมฮะ เจ้าของเดิมแต่งมาครบมากๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถของเรานะครับ ไม่มีพลิกคว่ำ ชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับ ตัวโช้คเปลี่ยนให้ใหม่สี่ต้นนะครับ คู่หน้าคู่หลังนะครับโทงเทงอะไรเราย้ายมาให้หมดแล้วนะครับ แหนบเหนิบช่วงล่างระบบน้ำมันเราอัดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตามโลโก้เลยนะครับ ช้างสยาม NK นะครับ น่าจะเป็นสำนักแต่งของออฟโรดแหละนะครับ คันนี้เพียง 499,000 นะครับ ผมบอกเลยสุดคุ้ม จริงๆ คุ้มมากๆนะคันนี้สีเทาดำดุๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้มีหนึ่งคันนะครับ สีนี้เลยแต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อเรียบร้อยไปแล้วครับ มาหนึ่งวันติดจองอีกวันหนึ่งจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถกลับบ้านอยู่น่านไปแล้ว นะครับ นี่นะครับ 2.4J ปี15นะครับ 490,000 นะ สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ คันนี้ก็เหมือนคันที่แล้วนะครับ ก็จะติด กันรอยนะขอบประตูนะครับ สามารถช่วยซับเสียงได้ระดับหนึ่งนะครับ ยาวไปถึงด้านล่างเลยนะครับ ก็เนี่ยเวลาเราเปิดใช่ไหมครับ บางทีเราจะไปโดนที่อื่นอย่างเงี้ยมันจะมีอันนี้กันขอบประตูเราไว้ เพราะรถส่วนใหญ่จะมีรอยนะครับ สันประตูนะครับ คันนี้นะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ สลับกับเป็นผ้าแบบเงาๆของ Toyota เองนะครับ Toyota ดีไซน์จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกระจกนะครับ เป็นกระจกอัตโนมัตินะครับ เป็นกระจกอัตโนมัตินะครับ ปรับกระจกไฟฟ้า ปรับพับเซ็นทรัลล็อกต่างๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานนะครับ ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ รถดีรถเดิมนะครับ สวยครบจบที่เดียวนะครับ ที่เพชรยนต์นะ พวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับ อันนี้ยังเป็นพวงมาลัยปกติอยู่นะครับ ราคา 499,000 นะสูตรคุ้มอ่ะ ผ่อน 8-9,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะ ออกกับผมของแถมเพียบนะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ ฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าเพียงจองรถไว้จัดไฟแนนซ์ผ่านรับเงินจองคืนนะครับ ไม่มีการเก็บเงินหลังไมค์แน่นอน เพราะทุกบัญชีที่โอนเข้ามาเป็นบัญชีบริษัทนะครับ เซลล์ไม่ได้ได้อะไรด้วยเลยนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เป็น power outlet นะครับ มี2จุดนะครับ ซ้ายขวานะครับ เนี่ยตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์กระปุกเรียกง่ายๆนะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ได้เห็นไหมครับ ช่วงด้ามเกียร์มันสั้นนะ มันจะเข้าง่ายนะครับ แล้วก็มีโหมดให้เล่นเหมือนเดิมนะครับ มี Eco Mode กับ Power Mode นะครับ จะคล้ายๆกับระบบออโต้นะครับ ทำให้แบบคันเร่งมันตึงแล้วเราแตะนิดเดียวนี่คือพุ่งเลยนะครับ และยิ่งเป็นเกียร์ manual นะครับ โอ้โห แรง torque ไม่ต้องพูดถึง ปล่อยคลัตช์ไม่ดีนี่มีหงายนะครับ ผมบอกเลย คันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นเบาะใหม่ๆนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ ท่านใดสนใจออกรถเนาะ 0626407776 นะครับ ในเพชรยนต์นะครับ รถดีฟรีดาวน์นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ก็พรมด้านล่าง นี่ก็ชุดนี้ก็หลายตังค์นะครับ เขาเรียกเป็นพรมกระดุมเนาะ เป็นพรมกระดุมทั้งชุดนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ คุ้มอ่ะ จริงๆ พอๆกับคันแรกที่ผมรีวิวไปเลยนะครับ คันนี้แผงประตูภายในห้องโดยสารก็เป็นหนัง เป็นสีดำเช่นกันนะครับ สลับกับผ้าตรงนี้นะครับ โตโยต้าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ถ้าเป็น Revo นะครับ นี่นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ถ้าถ่ายจากด้านนอกมองเข้าไปนี่กว้างมากๆนะครับ ด้านหลังเบาะคนนั่งด้านหน้าและคนขับมีช่องเก็บของนะครับ เป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับ แล้วตัวเบาะนะครับ เบาะไม่มีเปื้อนคราบอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีที่พักแขนตรงกลางให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ4ประตู สมัยใหม่ สมัยปัจจุบันเนี่ยห้องโดยสารกว้างนะครับ สะดวกสบายนะครับ นั่งนิ่มๆ ไม่เหมือนรถกระบะสมัยก่อนนั่งแล้วก็ตกตักตกตักนะครับ อันนี้นิ่มๆเลย พรมกระดุมผมบอกแล้วทั้งชุดนะครับ ชุดใหญ่นะครับ ทั้งตัวห้องโดยสารเลยนะครับ เป็นพรมกระดุมสีแดงทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เลยนะครับ ของแต่งครบๆนะครับ ล้อยางนะครับ กันชนนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์เพียงแสนต้นนะครับ เป็นรถปี 2015 นะ ราคาอยู่ที่ 499,000 นะครับ เดี๋ยวผมเปิด อันนี้นะครับ เป็นห้องเครื่องของ Toyota นะครับ Revo นะครับ 2.4 คันนี้นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 499,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียง 9,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ดูกันได้เลยนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่จากด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นปั๊มลมเนาะ ปั๊มลมนะครับ แล้วก็ปั๊ม ABS นะครับ รอยมาร์กจุดต่างๆอยู่ครบนะครับ ผมบอกเลยเหมือนคันที่แล้วดูนะครับ ฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับครับ สวยๆแบบนี้นะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถอ่ะมาเร็วไปเร็วนะครับ ดูนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ ไม่มีขยับนะตัวน็อตนะ รถใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ คานหน้าอยู่ครบ แก้มครบทุกอย่างนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ของเหลวถ่ายให้ใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้เป็นแบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเป็นกึ่งแห้งกึ่งน้ำก็คือมันจะเป็นกึ่งนะครับ จะมีที่เติมน้ำกลั่นด้วย แต่ว่าสามารถใช้แบบแห้งได้ด้วย มันจะไม่ได้เป็นแบบน้ำเต็มตัวและแห้งเต็มตัวนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตเหมือนที่ผมแจ้งผมบอกแล้วรถอ่ะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถที่เพชรยนต์นะครับ ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงแท้นะครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่นะครับ เลขเพจมอกต่างๆ อยู่ครบนะครับ ลูกค้าน่ะ เข้ามาดูรถแล้วเอาไปเช็คศูนย์ได้เลยว่ารถคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับ ผมแจ้งอย่างนี้เลยนะครับ 499,000 สุดคุ้มดูนะครับ ดูเครื่อง สวยๆแบบนี้นะครับ สายพาน timing เช็คตามระยะนะครับ 50,000 โล 80,000 โลนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กับเจ้า Toyota Revo 2.4J นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เกียร์ manual นะ แต่ขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะ เป็นเครื่อง 2.4J นะครับ ปี 2015 นะครับ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีเทาของแต่งครบๆล้นๆ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กกันชนนะครับพรมกระดุมต่างๆนะครับ สวยๆเลย ใครตัดสินใจอยู่นะครับ รีบตัดสินใจได้เลย ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะมีหลอกหรืออะไรนะครับ เพราะทุกบัญชีที่ให้โอนเงินมาจองเป็นบัญชีเจ้าของบริษัทโดยตรง บริษัทของเราไม่ใช่เต็นท์รถทั่วไปนะครับ เป็นบริษัทรถยนต์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นศูนย์รวมหรือเป็นโชว์รูมรถมือสองเลยที่ใหญ่ที่สุดในมีนบุรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับเจ้า Toyota Revo 2.4 ปี 15 คันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ารถ ที่ นี่มีเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผม จะนำเสนอก็คือเพื่อ เพิ่มความมั่นใจของลูกค้านั่นเองนะครับ ว่าบริษัทของเราเนี่ย ไม่ใช่เต็นท์บ้านๆนะครับ เป็นแบบว่าเป็นรูปแบบบริษัทเต็มตัว 100% นะครับ ลูกค้าทุกท่านมีความหมายนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถเยอะๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนช่างนะครับ เป็นรถเข้าใหม่อยู่ด้านนึงนะ นี่นะครับ หลายคนก็คงกลัวนะ ผมเข้าใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาเห็นรถหรือไม่ได้มาเห็นอะไรเองนะครับ แล้วก็มีตรงนี้จะมีโซนรถตู้นะครับ เป็นรถตู้เข้ามาใหม่ประมาณ 20-30 คันนะครับ รถตู้นี่ก็ไม่หลักหมื่นทุกคันนะ ตอนนี้ไม่หลักหมื่นก็โดนไปหลายคันละ เหลือแต่ไม่แบบ เกือบ แสนนิดๆนะครับ ดูรถตู้นะครับ ใครว่าฟรีดาวน์เหมือนกันหมดนะครับ รถที่นี่นะ มีทั้งสีขาวสีบอลแต่งแล้วยังไม่แต่งนะครับ แบบเดิมแบบ V นะครับ เบาะ3เบาะ4เรามีหมดนะครับ เข้ามาคุยกันได้ครับ สนใจคันไหนนะ ราคาต่อรองได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผม ต้องลาไปจริงๆละกับเน็ตเพชรยนต์นะครับ กับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะ ท่านใดสนใจออกรถนะครับ 0626407776 เน็ตเพชรยนต์ครับ